เลข2 2เท่ากับเลข
ของครูพรนี่ครูพรจะรับหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหูที่มีปัญหาทางด้านการได้ยินเด็กตาที่มีปัญหาทางด้านการเห็นนะคะแล้วก็ออทิสติก โซนสมาธิสั้นดาวน์ซินโดรมที่มีปัญหาสติปัญญาแล้วก็เด็กเรียนรู้ช้ารวมทั้งเด็ก LD ค่ะอันนี้จะเป็นห้องเรียนคู่ขนานมีการเรียนการสอนตามระดับชั้นนะคะตามพื้นฐานความสามารถของเด็กเป็นเกณฑ์เป็นหลักถึงแม้ว่าจะอิงของหลักสูตรของเด็กปกติก็ตามแต่เราจะจัด ย่อยหลักสูตรนั้นให้เป็นหลักสูตรที่สำหรับเหมาะสำหรับเด็กแต่ละคนหรือเด็กแต่ละกลุ่มนะคะ
นะคะ ในมือพี่เบนข้างนี้คือลูกกลม
และเรื่องของการเรียนการสอนของเด็กเหล่านี้เนี่ย จะไปเทียบเท่ากับเด็กปกติก็ยากมากนะคะคือพูดได้เลยว่าทำเทียบไม่ได้เลยนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นเราไม่ได้เอาหลักสูตรเป็นหลักแต่เราเอาตัวเด็กเป็นหลักเราจะดูว่าเด็กมีพื้นฐานอะไรประมาณไหน ทำให้เด็กมีความรู้สึกมั่นใจก่อนว่าตัวเองมีพื้นฐานนั้นแล้วเขาสามารถทำได้แล้วถึงจะขยับความสามารถหรือขยับเนื้อหาสาระให้มากขึ้นตามหลักสูตรของเด็กปกติทั่วไปแต่ว่าอาจจะช้ากว่าเด็กปกติทั่วไป นอกจากการเรียนการสอนแล้วเราก็ยังจะสอนให้เด็กรู้จักทักษะชีวิตก็คือกวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำเป็น รดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าให้เขาเป็นภาระให้น้อยที่สุดนะคะแล้วสามารถที่จะช่วยครอบครัวช่วยตัวเองให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
อ่านออกเขียนได้เนาะแล้วก็ ช่วยเหลืองานบ้านของแม่ได้ค่ะ ช่วยทำนู่นทำนี่ เวลาเห็นคุณแม่ทำอะไรก็อยากทำอยากกวาดบ้าน แบบว่ามานี่หนูจะทำอย่างเงี้ยค่ะ ล้างถ้วยมานี่หนูจะล้างอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาการแกดีขึ้นนี้ก็เยอะแล้วนะค่ะ เยอะภูมิใจมากๆเลย ที่แกเห็นแกมี สติปัญญาที่ว่าสมองร่าเริงแจ่มใสเหมือนคนปกติอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ
เด็กปกตินี่จะมีปัญหาเรื่องการกิน
พบว่าแม่ใช้ไม่ได้ละ
อ๋อ
เขาโครงการนี้ก็คือเขาต้องการมาพัฒนาศักยภาพเด็กพิเศษเนาะค่ะเด็กพิเศษเด็กออทิสติก เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตใน ปกติได้ค่ะ ถ้าใครลูกใครไม่เป็นไม่รู้เนาะ มันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยค่ะถ้ามีโครงการนี้อย่างน้อยนะ ผู้ปกครองแบบบางคนนะคะที่เขาไม่มีศักยภาพเงี้ยเข้ามาเรียนอย่างของครูพรวลัยเงี้ยเขาก็จะไม่มีเขาก็จะทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องแบบเด็กพวกนี้ก็จะสูญเสียโอกาสไปเลยไงถ้าเขาก็จะไม่ได้รับการพัฒนาเนาะ ก็ต้องขอบคุณโครงการนี้มากเลยค่ะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่ได้มากเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าผู้ปกครองจะมีศักยภาพที่จะจ่ายได้แต่เมื่อมีมาช่วยก็ดีกว่าแล้วยิ่งอยู่ในช่วงนี้เป็นยุคช่วงโควิดเนาะอะไรมันก็ลำบากจุดมุ่งหมายก็คือว่าคุณเห็นว่าอย่างน้อยมันช่วยลดภาระนะ ค่ะก็ทำให้มีการตัดสินใจเข้ามาร่วมมากขึ้นแต่แรกๆก็จะมีอยู่ 2-3 เคสไม่เกิน5 เคสที่จะเข้าร่วมนะคะ
โครงการอะไรดีๆเขาก็บอกนะอบรมสุขภาพจิตของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ได้ความรู้ค่ะแบบ อย่างลูกคนนั้นเป็นอย่างนี้ลูกคนนี้เป็นอย่างนั้นเนาะเราก็เรียนรู้ได้ แล้วก็ ถ้าอย่างเราก็ รู้มาแล้วก็ถ้าลูกเราเป็นอะไรก็ได้พัฒนา
ถ้าพูดถึงเด็กพิเศษนะคะหัวใจสำคัญก็คือผู้ปกครองกับครู คือจะต้องช่วยในแง่ให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะเราจะดูจากเนื้อหาสาระทั้งหมดเราจะดูว่ามันจำเป็นกับชีวิตของเขาไหมเขาสามารถนำไปใช้จริงได้ไหมอันนี้จะเป็นหัวข้อ หลักเลยค่ะที่ครูบอลนำมาใช้ในการจัดหลักสูตรหรือจัดหัวข้อการเรียนการสอนสำหรับเด็กค่ะ